สวัสดีค่ะ บ้านส้มอยู่เชียงใหม่นะคะ วันนี้เรา อยู่กันแถวแถว เส้นวัดอุโมงค์นะคะ ตรงไปที่วัดลำเปิงนะคะ ตรงนี้จะมีร้าน พิซซ่าอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ป้ายไม่ได้เด่นชัดมาก แต่ว่าจะมีคนรอคิวต่อคิวเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ ประมาณห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ ชื่อว่าร้านอดิเรกพิซซ่านะคะ ลองเข้ามาดูข้างในร้านกันนะคะ มีคนนั่งอยู่เต็มเลยนะคะ แล้วเขาจะมี ห้องกระจกที่เขาอ่ะเป็นเตาอบพิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าโฮมเมดค่ะ แล้วก็ มี ความพิเศษก็คือเขาทำเครื่องปรุงเอง ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ อบ ที่ใช้ตัวทำตัวพิซซ่านะคะ แล้วก็มีมีเครื่องปรุงอย่างเป็นเมนูเด่นก็คือจะเป็นพิซซ่า signature ของเขาเนี่ยจะเป็นมังสวิรัตินะคะ แล้วทุกโต๊ะที่มาเนี่ยมานั่งกินพิซซ่าอย่างเดียวค่ะ เราเมื่อกี้เราก็สั่งไปนะคะ เมนูเขาเนี่ยสแกน คิว อาร์ code แล้วก็สั่งค่ะ อ่าแล้วก็บางท่านก็จะมา อ่าสั่งเบียร์กินด้วยกับพิซซ่านะคะอ่ามาแล้วพิซซ่าเราใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถาดเนี้ยสามร้อยหกสิบ บาทไม่มีเนื้อสัตว์เลย แต่อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูข้างในนะคะ แล้วทุกโต๊ะก็กินกันแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก เขาไม่ได้มีป้ายหน้าร้านเยอะนะคะ ก็ จะเป็นแบบคนที่รู้แล้วก็ต่อคิวเข้ามาทานจริงๆนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบ่งออกได้ หก ชิ้นถึง แปด ชิ้นนะคะ ใส่นี้เลย แล้วก็มาด้วยใส่เป็นถาด ลายแบบนี้มาเลยนะคะ พิซซ่าเขา อ่าลองแวะเข้ามาดูค่ะ เดี๋ยวจะทิ้ง ที่อยู่เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ นอกจากอันนี้เขาก็จะมีเมนูอื่นด้วย อย่างเช่นเป็น Hawaiian เป็น Super Supreme นะอ่าก็มีนะคะ เป็นพิซซ่าหน้าอื่นหน้าผัก ก็มี อ่าลองเข้าไปดูเมนูได้นะคะ ในเว็บของเขาในเพจของเขา แล้วก็อย่าลืมมาแวะกันนะคะ ถ้าวิ่งออกจากเส้นหลังมชค่ะ วัดอุโมงค์นะคะ วิ่งมาเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปที่วัดโป่งน้อยหลังอบตสุเทพนะคะ เราก็จะเจอตำแหน่งร้านของเขา หรือจะมาที่ถนนคันคลองก็ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ช่อง Ban Som Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ